เสียงมาเสียงมาเสียงมา ว้าวว้าว ว้าว อีกหนึ่งลูกรักพระเจ้าของเราครับบิวกิ้น สวัสดีทั้งสามท่านด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อึนุชิ안녕하세요
안녕하세 요.
เด็ก เราอยู่พร้อมหน้ากันแล้วตอนนี้สามคนแต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้เป็น KonnecCon เราเจอกันระหว่างศิลปินไทยและก็ Korea บนเวทีเดียวกันเพราะฉะนั้นการแนะนำตัวผมขอแล้วกันนะครับฝั่งไทยต้องแนะนำตัวแบบเกาหลีครับ ส่วนฝั่งอินุชิแนะนำตัวแบบภาษาไทยนะครับเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเราจะให้ บิลกินก่อนครับ
คุณพี่สร้างงานสร้างอาชีพให้ผมตลอดเลยนะครับ
บิลกินครับเอาเป็นภาษาเกาหลีเลยนะครับเราแลกภาษาแนะนำตัวกัน
ได้ต้องให้คุณ อึนอูสอนให้ไหมครับ
อ่าได้
คุณอูสอนก่อนได้ไหมครับ
เอ่ออุนุชิสอนแนะนำตัวเป็นภาษาเกาหลีให้กับบิลกินหน่อยได้ไหมครับ
안녕하세요. 빌긴입니다.
ผ่านไหมครับ หยวนเนาะอ่ะหยวนไปก่อนครับ พี่เจฟครับผมเชื่อว่าพี่เจฟได้เรียนรู้แล้วเมื่อกี้ต้องพูดได้แน่นอน
ครับผม แอบฟังเมื่อกี้ได้ยิน
ฮานาทูเซ
안녕하세요. 저는 제프사입니다.
ไม่ธรรมดาอินุชิแนะนำตัวเป็นภาษาไทยสักนิดหนึ่งครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับชาอึนอูครับ
ชัดมากมากเห็นไหมฮะฝีไม้ลายมือบอกเลยไม่ธรรมดาสำหรับชาอึนอูนะครับทั้งสามท่านนั่งก่อนครับเรียนเชิญครับ ช่วงแรกแบบนี้เราจะมาพูดคุยกันหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความ connect ที่จะเกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้นะครับอยากให้พูดถึงพูดถึง Prestige Entertainment แล้วก็ในส่วนของ KonnecCon ในครั้งนี้หน่อยว่ารู้สึกยังไงกันบ้างพี่เจฟครับรู้สึกไงบ้างครับ
เอ่อจริงๆผม มีความสุขมากนะครับที่ได้มาร่วมโชว์กับ ทั้งสองคนแล้วก็เอ่อผมตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ทำโชว์แบบร่วมกันหรือว่ามีโชว์ที่มันแบบเจ๋งๆออกมาอะไรเงี้ยก็เอ่อขอบคุณจริงที่ให้โอกาสมาได้ร่วมโชว์กับเอ่อเพื่อนๆทั้งสองคนนะครับผมแล้วก็ได้มาเจอกับทุกคนด้วยครับ
ครับ ครับ นะเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นบอกไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะครับวินุชิรู้สึกไงบ้างครับกับการที่ได้มาขึ้นเวทีร่วมกับศิลปินไทยทั้งสองคนบนเวทีกับ KonnecCon ในครั้งนี้ครับ
เออ ครับ 저도 이렇게 태국 이렇게 좋은 취지를 가진 행사에 이렇게 참여할 수 있어서 또 팬분들이 이렇게 만나 뵐 수 있는 기회에 또 어, 오게 되어서 참석하게 되어서 네.
네
되게 기쁘게 생각합니다.
ผมเองก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมงานที่มีความหมายแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญได้พบปะกับแฟนๆในเมืองไทยแบบนี้ ผมรู้สึกดีใจมากๆครับ
แน่นอนที่สุดนะครับ ความรู้สึกวันนี้ไม่แค่อึนอูดีใจอย่างเดียวนะครับ แฟนๆที่อยู่ด้านล่างก็ดีใจที่ได้มาวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ บิวกิ้นครับ ความรู้สึกของบิวกิ้นต้องไม่ธรรมดาแน่นอนถ้าสองคนพูดไปแล้วคุณต้องปิดท้ายด้วยอย่างสวยงาม
สร้างสร้างอาชีพอีกแล้ว ก็ดีใจนะครับดีใจแล้วก็ตื่นเต้นคล้ายๆเหมือนพี่เจฟเลยผมว่าการที่เราได้ทำงานกับศิลปินท่านอื่นๆอะไรเงี้ยโดยเฉพาะเอ่อคุณชาอึนอูนะเป็นศิลปินระดับโลกเรารู้สึกว่าเราก็ได้เรียนรู้แล้วเราก็ได้ประสบการณ์ที่ดีนะครับรวมถึงพี่เจฟด้วยนะครับก็ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองได้ได้พัฒนาตัวเองด้วยครับผม
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้ววันนี้จะมีความพิเศษอะไรเกิดขึ้นบนเวทีนี้อีกเยอะเลยทีเดียว งั้นเราขอเรื่องผลงานอัปเดตในตอนนี้กันสักหน่อยดีกว่า บิวกิ้นครับ อัปเดตแฟนๆหน่อยครับว่าตอนนี้เรามีอะไรให้ติดตามกันบ้างครับ
ครับอ๋อชอบช่วงนี้มาก
ขายของ
ครับ ก็เดี๋ยวประมาณเอ่อเดือนเดือนหน้านะครับผมจะมีปล่อยเพลงเพลงใหม่นะครับผมเป็นเพลงสุดท้ายใน
ครับ
อี พี Love Apprentice นะครับ
ว้าวเพลงช้าเพลงเร็วเพลงจะยังไงฮะ
เพลงชื่อว่าการเดินทางที่สวยงามนะครับ
ว้าว
แล้วก็ปีนี้จะมีถ่ายทำหนังกับทาง จี ดี เอช นะครับ แล้วก็แล้วก็สิ้นปีมีข่าวดีครับผม แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขออุบนิดนึง
สิ้นปีอีกนานเนาะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนแต่ว่าแฟนๆตื่นเต้นแน่นอน
ครับแน่นอนครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
พันเปอร์เซ็นต์ครับ
เฮ้ยคุณชอบขายของแบบนี้ผมชอบจังเลยครับ
ครับ
พี่เจฟล่ะครับอัปเดตผลงานตอนนี้หน่อยครับล่าสุด
ครับผมนะฮะก็เอ่อมีซิงเกิลใหม่เหมือนกันครับผม
ครับ
เป็นการเดินทางที่เอ่อสนามหลวง
ที่ไหนนะฮะ
สนามหลวง
สนามหลวงไปทำอะไรกัน
เราเล่นเราเล่น
เดินเล่นเดินเล่นเดินเล่น
เอ่อเอ่อผมมีปล่อยอัลบั้มนะฮะน่าจะถ้าทำเสร็จไม่ทันก็น่าจะเป็นช่วงปลายปีนี้แล้วก็จะมีเอเชียทัวร์ด้วย
ครับ อ่า